เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย อ๋อเราอยู่ที่สนามบิน เรียนท่านต่อไปได้ค่ะ อ๋อ ขอบคุณครับ เนี่ยนะ เครื่องบินลำเนี้ยเหรอที่เราจะไป วางเพชรได้เลยครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นเหรอ แน่ใจไม่เกิดอะไรขึ้น <sighs> ว่าจะมาเล่นเครื่องบินหน่อย เออ อดเล่นละ ไป ก็สวัสดีครับพบกับผมในรายการ deedee channel นะฮะ วันนี้ ผมก็จะมาสอนสร้าง เครื่องทำป๊อปคอร์นนั่นเอง เนี่ยฮะ วิธีการทำฮะ ข้างในมีป๊อปใช่ไหม อร่อยฮะ นี่ แล้วผมว่าดีไม่ดีจะเปิดร้านป๊อปคอร์นเนี่ย ดีป๊อปคอร์นไม่ดี bread อย่างนู้นนะ ไม่พาทัวร์ map ด้วยก็ได้นะ นี่ฮะ วิธีการทำ โว้ยเร็วเยอะเกินเกินแรงเกินแรง เงียบ แค่นี้ฮะเครื่อง มีคนบอกมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เราจะไปที่พรมอลาดินกันเลย โอมเพียงโอม ครับอ่ะ ก็บินมาถึงแล้วนะฮะ ที่ไหนอ่ะ อ๋อ ดินแดนด้านบนข้างสนามบิน ลืมเป็นสนิทเลย ปึ๊บปึ๊บ อืม ท้องฟ้าอันกว้างไกล ภูเขาอันใหญ่ยิ่ง ไหนๆก็ไหนๆละ ไปสนามบินกัน ขี้เกียจเหาะไว้นะฮะ เพราะมันใช้เวลา นิดนึง มาเปิดร้านในสนามบินกัน เครื่องบินต้องซ่อม เฮ้ย บอย เครื่องบินซ่อมเลยนะ ครับผม จะมันช่วยเลย มา อุปกรณ์นะครับ ก็จะมี อันนี้ ผมเรียกชื่อไม่ถูกเลยไม่เรียก เดี๋ยวมันจะฮากันนะฮะ บางอันก็เรียกถูก dropper sticky piston แก๊ส เฮ้ย กระจก เออ <laughs> โลงแก๊ส เดี๋ยวมีใครเอาไอ้ตัวนี้มานะฮะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไม่ใช่วูฟวอเนี่ยฮะ ตัวเนี้ยฮะ ใครๆคงรู้จักนะครับ เออ เอาไปวางในนรกไป ตู้ฟูฟูฟูตุ่ม จบ อืม แล้วอะไรอย่างก็ อืม อันนี้ แล้วก็ สุดท้ายและท้ายสุดคืออันนี้ และสุดก่อนท้าย เฮ้ย มีด้วย มีฮะ อันนี้ฮะ กวน เป็นพื้นที่ข้างบนจะไม่พอมั้ง ไม่พอไม่เป็นไร มา เริ่มก็คือวางอย่างนี้นะฮะ กำหนดจุดกันเลยนะฮะ เจ้าตรงนี้ อ่า เดี๋ยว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  โอ้ย นักลืม นักลืมมาแล้ว ถ้าอยากรู้นะคะว่าผมเล่นพรมนั้นยังไง ไปดูท้ายคลิปครับ เดี๋ยวผมจะเฉลย ไปดูคลิปที่ผมอัพไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ และก็จะเฉลยด้วย ว่าทำยังไงฮะ นี่ฮะ ให้มันเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็ เลยฮะ ต้องทำแค่ด้านหน้าก่อน เพราะ ไม่ใจร้อน ทำใจสบายสบายปล่อยในความฝัน เออ ไม่ต้องร้องเพลง นี่ฮะ แล้วปักสวิตช์ไว้อย่างนี้ฮะ จะปิดหรือเปิดก็ได้ตรงนี้ ไปข้างหลังกัน แวบอ่ะ หลังจากที่ผมเปิดดูนั้นเสร็จนะฮะ เปิดดูไอ้แท็บไอ้แพ็กไอ้แผนกตรงนี้ ห้านาทีสองอ๋อโอเค เออ เดี๋ยว นี่ฮะ ปิดสวิตช์ก่อนนะฮะ ทำนี้ กดปุ่มหนึ่งที ทำนี้ แล้วก็เอิม กดย่อ ทำงี้ใช่ป่ะ โอ้ ไม่ใช่อีก no ให้ลากวงจรเนี่ยฮะ เออ อย่างนี้ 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 ถูกป่ะ ถูกด้วย เรียบร้อยฮะ แค่นี้ฮะ จริงๆฮะ แค่นี้จริงๆนะฮะ นี่ฮะ สมมุติอันนี้เป็นเม็ดอะไรก็ได้ฮะ โอเค ขอบคุณจ้า สวยไหม มาดูวงจรกัน อย่างครับมันก็เป็นเนี้ยกระพริบกระพริบกระพริบไป เรียบร้อยฮะ หรือ มีหรือด้วยนะฮะ ใครทำอย่างนี้ก็ได้นะฮะ โน้ตบัคโน้ตบัค ตึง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  ตึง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  ก็มาเกิดไอ้ยังขึ้น ตึ๊ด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 ใครจะเล่นผับเล่นอะไรเป็นอะไรก็ได้ครับ เอาไปทำตามได้เลยครับตามที่ชอบ วันนี้ ก็ ขอจบคลิป เอ้ยเดี๋ยว ไปจบคลิปที่บ้าน อ่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe deedee channel ด้วยนะครับ โทรหา ฮโยโย ยอมรับว่ามึงกล้าดีฮัลโหลคุณหมอครับช่วยมารับคนบ้า